สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า The Brand New Testament เป็นเรื่องราวของลูกสาวพระเจ้านะครับที่ได้หนีพ่อของตัวเองมายังโลกมนุษย์เธอมาตามหาสาวกอีก6คนที่จะมาเติมเต็มทุกชีวิตบนโลกใบนี้แล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไงตื่นเต้นและลุ้นระทึกขนาดไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งกลางกรุงบรัสเซลส์ที่พระเจ้าอาศัยอยู่พระเจ้าคนนี้นะครับถูกบอกเล่าโดยเอียลูกสาวของเขาเองว่าเขานั้นเป็นสามีและเป็นพ่อที่เลวร้ายมากจนแม้แต่ลูกชายคนโตอย่างเยซูก็ยังหนีออกจากบ้านมาพระเจ้าได้ใช้เวลาส่วนมากอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้สร้างโลกก่อนที่จะมีมนุษย์นะครับเขาได้ทดลองเอาสัตว์ชนิดต่างๆมาอาศัยอยู่บนโลกแต่เจ้าพวกสัตว์ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตตอบสนองสิ่งที่มีได้เขาก็เลยสร้างมนุษย์คนแรกขึ้นมาตามแบบของตนเองซึ่งก็คืออดัมจากนั้นก็ได้สร้างอีฟให้มาอยู่เป็นคู่ครองจนกระทั่งทั้งสองคนผลิตลูกหลานออกมามากมายเต็มโลกพระเจ้าชอบทำให้เผ่าพันธุ์ของมนุษย์แบ่งแยกแตกคอแล้วก็เข้าห้ำหั่นกันเองสำหรับเอียแล้วเธอเติบโตมาในอพาร์ตเมนต์หลังนี้ไม่เคยออกไปไหนเลยและไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องทำงานของพ่อด้วยพระเจ้านั้นเผด็จการมากนะครับทีวีก็ห้ามเปิดช่องอื่นนอกจากกีฬาส่วนแม่ของเอียก็อยู่ใต้การควบคุมของพ่ออีกทีแม่ไม่เคยพูดอะไรเลยเวลาว่างก็สะสมแต่การ์ดเบสบอลแม่มีพลังเสกของได้ดั่งใจนึกนะครับแต่พ่อก็อยากให้ในบ้านมีแค่เบียร์ก็เลยบังคับให้แม่เสกอยู่แค่นั้นส่วนเอียเธอก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็ฝึกใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายสิ่งของซึ่งก็ทำให้พ่อของเธอไม่พอใจนะครับเพราะว่าเขาไม่มีพลังอะไรทำนองนี้เขาทำทุกอย่างผ่านคอมพิวเตอร์วันๆก็เอาแต่ด่าเมียแล้วก็ชอบเอาอารมณ์ร้ายไปลงที่มนุษย์เหมือนเป็นแค่ของเล่นบันดาลให้เกิดภัยพิบัติในโลกทุกชนิดทั้งไฟไหม้น้ำท่วมเครื่องบินตกแล้วก็ชอบเขียนกฎแปลกๆเช่นเวลามนุษย์แช่ในอ่างน้ำก็จะต้องมีโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าถ้าใครทำขนมปังตกด้านที่มีแยมก็จะต้องเปื้อนพื้นเสมอหรือว่าเวลาต่อแถวซื้อของนะครับแถวข้างๆก็จะเร็วกว่าตลอดเป็นต้นแล้วคืนหนึ่งนะครับประตูห้องทำงานของพ่อก็ได้เปิดทิ้งไว้เอียก็เลยแอบเข้าไปดูข้อมูลในคอมพิวเตอร์จนเข้าใจว่าพ่อทำอะไรลงไปบ้างแล้วเธอก็รับไม่ได้สุดๆนะครับพอเช้ามาเธอตำหนิพ่อตามตรงที่ทำให้มนุษย์ต้องเจ็บปวดพ่อก็โกรธมากเอียเก็บความโกรธเอาไว้นะครับแล้วก็ตัดสินใจ ว่าเธอจะต้องเป็นคนที่ดีกว่าพ่อให้ได้ และสิ่งแรกก็คือ เธอต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน เอียก็เลยเก็บของนะครับ แล้วก็เรียกพี่เยซูผ่านทางรูปปั้น เพื่อขอทางออกจากบ้าน พี่ชายก็เตรียมทางหนีไว้ให้โดยใช้เครื่องซักผ้านะครับ แต่ต้องให้น้องสาวไปตามหาสาวกก่อน เยซูนั้นมีสาวกอยู่ 12 คน แต่แม่บอกว่าต้องมีให้ครบ 18 คนเหมือนทีมเบสบอล เยซูก็เลยแนะนำให้น้องไปตามหามาอีก 6 คน โดยไปหยิบสุ่มๆเอามาจากไฟล์ของพ่อก็ได้ จากนั้นน้องสาวก็ต้องเขียนคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ขึ้นมา เอียก็เลยแอบเอากุญแจไขเข้าไปในห้องทำงานของพ่อนะครับ แล้วก็หยิบประวัติของสาวกมา 6 คน แล้วเธอก็ได้แก้แค้นพ่อโดยการส่งวันตาย ที่พ่อได้ตั้งเอาไว้ล่วงหน้าไปบอกมนุษย์ทุกคน และพวกมนุษย์ที่มีโทรศัพท์ต่างก็ได้รับข้อความกันทั้งหมด บางคนเหลือเวลาแค่ 3 วินาที บางคนก็เหลืออีกหลายสิบปี จากนั้นก็ตั้งเวลานับถอยหลังระเบิดคอมพิวเตอร์ทิ้ง เสร็จแล้วหนูน้อยก็ได้มุดเข้าไปในเครื่องซักผ้าส่วนที่โลกมนุษย์นะครับ ก็เกิดความวุ่นวายปั่นป่วน หลังจากที่ผู้คนรู้วันตายของตัวเอง สาวคนหนึ่งนะครับ พยายามป้องกันทุกทางไม่ให้ตัวเองตาย แต่มันก็ยังเกิดขึ้น ชายคนหนึ่งอยู่ได้อีก 62 ปี เขาก็เลยทดลองกระโดดจากที่สูง แล้วก็รอดตายได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เรียกว่าถ้าไม่ถึงฆาตตายจริงๆก็จะไม่ตาย ส่วนคนที่ถึงฆาตจะป้องกันยังไงก็ยังตายอยู่ดีเช้าวันต่อมาพอพระเจ้าตื่นขึ้นนะครับ เขาก็เห็นข่าวด่วนรายงานสถานการณ์วุ่นวายของโลก เขารู้แล้วว่าต้องเป็นฝีมือของเอียแน่ๆ เขาบ้าคลั่งแล้วก็โกรธแค้นมาก ส่วนเอียก็มาถึงโลกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน เธอไปเจอกับวิกเตอร์คนไร้บ้าน ก็เลยขอให้เขาพาไปหาผู้คนตามที่เธอจะต้องเอามาเป็นสาวก โดยบอกว่าเธอคือน้องสาวของเยซู ตอนแรกวิกเตอร์ก็ไม่ยอมนะครับ แต่เอียก็ตามตื้อไปเรื่อยๆ จนเขายอมในที่สุดทางด้านพระเจ้านะครับ ก็ลงทุนมุดตามเอียผ่านเครื่องซักผ้าไปยังโลกมนุษย์ด้วย เพราะเขาทำอะไรกับคอมพิวเตอร์ไม่เป็นสักอย่าง และพอไม่มีคอม เขาก็เหมือนคนไร้ความสามารถ เขาต้องการให้ลูกสาวมาไป reset ระบบใหม่ให้ ส่วนเอีย เธอก็เอาสมุดให้วิกเตอร์คอยจดบันทึกเหตุการณ์ แล้วก็ไปเริ่มกันที่สาวกคนแรกเป็นหญิงสาวที่ชื่อว่าออเรลี่เธอนั้นเป็นคนสวยสมบูรณ์แบบมาก ผู้ชายทุกคนต่างหมายปองกันทั้งนั้นนะครับ แต่ไม่มีใครรู้ว่าออเรลี่นั้นพิการ เธอสวมแขนเทียมอยู่ข้างหนึ่ง เอียก็มาคุยกับเธอตามตรง และขอให้เล่าเรื่องของตัวเอง ออเรลี่ก็ร้องไห้นะครับ เอียก็เก็บเอาน้ำตาของเธอใส่ขวด เพราะตัวเธอเองร้องไห้ไม่ได้ มีหลายอย่างที่เอียทำไม่ได้ แต่เธอสามารถฟังเสียงเพลงที่อยู่ในใจของมนุษย์ได้ เอียลองฟังหัวใจของออเรลี่ และสัญญาจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง และพอตกดึกนะครับ ออเรลี่ก็ได้ตื่นมาเห็นมือเต้นรำอยู่บนโต๊ะด้วยความพลิ้วไหว เธอถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา แล้วก็เกิดความศรัทธาจนกลายเป็นสาวกทันที ทั้งเอียและวิกเตอร์ก็เลยเดินทางไปหาสาวกคนที่สองต่อ พวกเขามาหาชอง ชายคนนี้เดิมทีบ้างานสุดๆนะครับ เขาหมกมุ่นกับการทำงานมาก ไม่มีครอบครัว แต่พอได้รู้วันตายของตัวเองระหว่างเดินทางไปทำงาน เขาก็หยุดอยู่กลางสวนสาธารณะ ทิ้งงานทุกอย่าง แล้วก็นั่งมองเหล่านกที่โบยบินอยู่ในสวน ไม่ยอมลุกจากมานั่งไปไหนอีกเลย เอียก็เริ่มคุยกับชองนะครับ แล้วก็ซักถามต่างๆ นานา แล้วก็ได้ฟังเสียงในใจของเขาจนได้รู้ว่าเขาอยากคุยกับนกได้ เธอก็เลยใช้ความสามารถเรียกนกมาหานะครับ ชองก็ได้ตั้งคำถามว่าทำไมนกถึงเอาแต่อยู่ในสวนนี้ ไม่ยอมบินไปไหน นกก็ได้โต้กลับมาว่า ฉันก็สงสัยเหมือนกัน ว่าทำไมคุณถึงติดอยู่ที่นี่ ไม่ไปไหนเหมือนกันจากนั้นนกก็ได้โบยบินไป ชองก็เกิดดวงตาเห็นธรรมนะครับ เขาวิ่งตามนกไปด้วยแล้วก็เป็นอิสระจากทุกอย่างในชั่ววินาทีนั้นเอง ทางด้านพระเจ้านะครับ หลังจากพยายามมุดท่ออยู่นาน เขาก็ออกมาสู่โลกมนุษย์จนได้ แต่ก็โดนป้าในร้านซักรีดฉีดสเปรย์ใส่ เพราะคิดว่าเขาเป็นพวกโรคจิต เขาก็เลยวิ่งออกมานอกร้าน ก็โดนฝนกระหน่ำใส่ พอไปคุยหาของกิน ก็โดนพวกเจ้าถิ่นซ้อม สุดท้ายเขาก็ถูกพาไปโรงพยาบาล เขาโวยวายใส่หมอนะครับ วิ่งออกมาแย่งขนมปังจากเด็ก ก็โดนแม่ของเด็กเอาล่มฟาดเข้าให้ แถมขนมปังก็ยังตกพื้น เหมือนที่เขาเขียนกฎแกล้งมนุษย์ไว้ไม่มีผิด ถือว่ามันเป็นตลกร้ายสุดๆเลยนะครับ ส่วนเอีย เธอก็มาหาสาวกคนที่ 3 เขามีชื่อว่ามาร์ค เป็นชายที่เสพติดเซ็กมาก เพราะมาร์คเคยมีปมในใจตั้งแต่เด็ก วันนั้นมาร์คได้ไปเที่ยวเล่นที่ชายหาด เจอพี่สาวคนสวยยืนมอง เขาก็เลยไม่มีวันลืมเธอเลย จากนั้นเขาก็ไม่ได้สานสัมพันธ์กับใครตลอดชีวิต เขาโตขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวนะครับ หมดเงินไปกับการซื้อบริการ และก็เหลือเวลาชีวิตอีกแค่ 83 วันเท่านั้น เขาตัดสินใจจะใช้เงินไปกับผู้หญิงทุกวัน ให้มันหมดก่อนจะตาย แต่มันก็ยังมีบางอย่างที่เป็นดั่งหลุมลึกในใจ เอียได้ฟังเสียงเพลงในใจของเขาแล้วก็แนะนำว่าเสียงของเขาไพเราะมาก น่าจะใช้ให้เป็นประโยชน์ มาร์กนะครับก็เลยมาสมัครเป็นนักพากย์หนังผู้ใหญ่ คู่กับหญิงสาวผมทองจนรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือพี่สาวคนสวยบนชายหาดที่เขาชอบมาโดยตลอด ทั้งสองคนคุยกันถูกคอมาก คืนนั้นพวกเขานอนจับมือกันจนหลับไปด้วยความสุขทางด้านแม่ของเอียนะครับ เธอสังเกตเห็นรูปสาวกของเยซูว่ามีเพิ่มเข้ามาจาก 12 เป็น 15 คนแล้ว ส่วนพระเจ้าก็ยังหาลูกสาวไม่เจอ เขามาที่โบสถ์เพื่อรับอาหารแจกฟรี แต่ก็ดันลัดคิวคนอื่น สุดท้ายก็โดนต่อยล้มไป บาทหลวงเข้ามาห้ามเอาไว้นะครับ พาเขาไปนั่งกินแล้วก็บอกว่าพระเจ้าสอนให้เรารักเพื่อนบ้าน ตัวพระเจ้าเองก็เลยสวนว่าฉันน่ะไม่เคยพูดเลยเว้ย ที่จริงเยซูลูกนอกคอกของฉันต่างหากที่พูด พระเจ้าเอาแต่ดูถูกคนอื่นต่างๆนานานะครับ สุดท้ายบาทหลวงก็ทนไม่ไหวซัดพระเจ้าจนหมอบ เยซูที่อยู่บนไม้กางเขนถึงก็แอบยิ้มออกมาด้วย ต่อมาเอียก็ตามหาสาวกคนที่ 4 จนเจอนะครับ เขามีชื่อว่าฟองซัว หลังจากรู้วันตายของตัวเองแล้ว ฟองซัวก็ไปซื้อปืนไรเฟิลมาแอบดักยิงคนอื่น โดยเชื่อว่าใครที่รอดก็เพราะว่ายังไม่ถึงฆาต ส่วนใครที่ตายก็ไม่ใช่ความผิดของเขาอยู่ดี ฟองซัวนะครับเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกใดๆตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่เคยร้องไห้ ไม่เคยเศร้า ฆ่าสัตว์แบบไม่รู้สึกผิดเลย และไม่เคยรักใครแม้แต่คนในครอบครัว เอได้ฟังเสียงเพลงในใจของเขา แล้วก็ให้เขาลองยิงออลลี่ที่เดินผ่านมาพอดี เขาก็ได้ยิงทะลุแขนเทียมของเธอนะครับ แล้วออลลี่ก็เดินผ่านไปแบบเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลย ชั่ววินาทีนั้นเอง ฟองซัวก็เกิดความรู้สึกตกหลุมรักเป็นครั้งแรก มีดอกไม้บานไปทั้งหัวใจ แม้เขาจะพยายามสะกดจิตตัวเองว่าไม่ได้รัก แต่เขาก็ห้ามใจไม่ได้เลย ฟองซัวนะครับเดินตามออลลี่ไป เอาดอกไม้ให้เธอแล้วก็สารภาพรัก ทั้งเขาก็พร้อมจะยอมรับโดยดี หากว่าเธอจะไม่รักเขาตอบ ตอนนี้นะครับเขาได้กลายเป็นสาวกของเอียไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้นะครับชองสาวกคนที่2ที่มีชีวิตอิสระเหมือนนก เขาก็เดินตามกองทัพนกไปทั่วประเทศ และสำหรับสาวกคนที่5นะครับ เธอมีชื่อว่ามาติน มาตินเธอเป็นสาวผู้ร่ำรวยมีสามีแล้ว แต่ก็เย็นชาต่อกัน หลังจากได้รู้วันตาย เธอก็เหลือเวลาแค่ 5 ปี เธอก็เลยไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมมาเก็บไว้เต็มบ้าน ซื้อบริการทางเพศ แต่ก็ยังไม่มีความสุขอย่างแท้จริงอยู่ดี เอียได้ฟังเสียงเพลงในใจของมาตินนะครับ มันดังเป็นเพลงในงานคณะละครสัตว์ ทั้ง3คนก็เลยพากันไปที่นั่น พอมาตินได้สัมผัสกับเจ้ากอริลลา แล้วน้ำตาของเธอก็ไหลออกมา เธอรู้สึกเชื่อมโยงกับกอริลลา ก็เลยซื้อมันมาอยู่ด้วย ส่วนออลลี่นะครับ เธอก็เห็นเบอร์โทรของฟองซัวแปะอยู่ที่ดอกไม้ เธอก็เลยโทรไปหาเขาและชวนเขามาที่ห้อง เธอบอกเรื่องแขนเทียม ฟองซัวก็ไม่ตกใจนะครับ ไม่มีทีท่ารังเกียจใดๆแม้แต่น้อย ผิดกับผู้ชายคนอื่น เธอก็เลยจูบเขาทางด้านพระเจ้านะครับ หลังมีชีวิตยากลำบากอยู่บนโลกมนุษย์ พระเจ้าก็อยากจะกลับอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง แต่ประตูข้ามฝั่งในเครื่องซักผ้ามันได้ปิดไปแล้ว แล้วสองพ่อลูกก็ได้บังเอิญมาเจอกันนะครับ เอียกับวิกเตอร์ก็วิ่งหนีไปจนสุดทางที่สะพาน เธอแสดงปาฏิหาริย์เดินบนน้ำ แล้วก็พาวิกเตอร์รีบข้ามฝั่งหนีพ่อ พระเจ้าก็ลองบ้างนะครับ แต่ก็เกือบจมน้ำตาย ดีที่มีคนมาช่วยขึ้นมาได้ทัน ต่อมาเอียก็ได้มาหาเด็กชายวิลลี่สาวกคนสุดท้ายนะครับ วิลลี่นั้นถูกเลี้ยงดูมาอย่างประคบประหงมเกินไป เขาป่วยบ่อย พ่อแม่ก็เอาแต่ฉีดยาบำรุงให้ทุกวัน จนในที่สุดเขาก็ป่วยใกล้ตายเพราะยาบำรุงนั่นแหละ วิลลี่เหลือเวลาอีกแค่ 54 ชั่วโมง เขาจะตายในวันจันทร์หน้า เอียขอโทษเขาที่เธอเป็นคนเปิดเผยวันตายของมนุษย์ และก็สร้างความทุกข์ใจให้ แต่วิลลี่กลับคิดว่ามันดีซะอีก เพราะมันเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเขา พอรู้ว่าใกล้ตายนะครับ เขาก็ตัดสินใจแต่งตัวเป็นผู้หญิง และพ่อแม่ก็ปล่อยให้ใช้ชีวิตอิสระตามใจด้วย เพราะรู้สึกผิดกับวิลลี่มามากแล้ว เอียปลอบใจว่าบางครั้งพ่อแม่ก็งี่เง่าเหมือนกับพ่อของเธอ เอียฟังเพลงในใจของวิลลี่นะครับ และก็ทำให้ฝันนั้นเป็นจริง ฝันของวิลลี่ก็คือ อยากรู้ว่าปลาที่เพิ่งกินเข้าไปมันรู้สึกยังไง วิญญาณปลามาบอกเขาว่าอยากจะกลับไปที่ทะเล วิลลี่ก็คิดจะไปตายที่นั่นเหมือนกัน เอียและสาวกคนอื่นๆก็เลยพากันช่วยให้วิลลี่ได้ไปที่ทะเลสมใจ เด็กชายก็เลยขายทรัพย์สินพ่อแม่เป็นทุนในการเดินทาง และพอถึงวันอังคารออลลี่ก็ได้ขอร้องฟองซัวไม่ให้ฆ่าคน เขาก็ตอบตกลง วันพุธมาตินก็บอกเลิกสามีเพราะจะอยู่กับเจ้ากอริลลา วันพฤหัสมาร์คและสาวสุดที่รักของเขาก็มีเซ็กกันครั้งแรก วันศุกร์เอียกับวิลลี่ก็อยู่ด้วยกัน วันเสาร์ชองได้ตามฝูงนกมาถึงจุดสุดท้าย แล้วก็ได้ตกหลุมรักกับสาวชาวเอสกิโม ส่วนพระเจ้านะครับก็ถูกส่งไปที่อุซเบกิสถาน เพราะไม่มีเอกสารยืนยันตัวตน และก็เอาแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น แล้ววันอาทิตย์ทุกคนก็ได้มารวมตัวกันที่ชายหาด ผู้ที่จะตายในวันนี้ ต่างก็สวมรับปลอกแขนสีดำ คนที่มาด้วยก็รับปลอกแขนสีขาว น้องวิลลี่ก็ไปรับปลอกแขนสีดำนะครับ แล้วทุกคนก็พากันมานั่งลงริมหาด วิลลี่ถามว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรไหม เอียนั้นเคยคุยกับเยซูที่บอกว่าต้องมีสาวกครบ 18 คน แต่สงสัยพี่ชายคงจะพูดผิดไป เพราะตอนนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นเลย แล้วที่ชายหาดนะครับ ตอนนั้นก็ได้เกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้น เพราะว่าเครื่องบินที่พระเจ้านั่งมาด้วยกำลังจะพุ่งตกลงที่ชายหาดทางด้านแม่ของเอนะครับ เธอก็กำลังทำความสะอาดบ้านด้วยความสงบสุข เธอเข้ามาในห้องทำงานของสามี แล้วก็ได้ถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์ เพื่อจะเสียบปลั๊กเครื่องดูดฝุ่นนะครับ พอดูดเสร็จแม่ก็เสียบปลั๊กคอมพิวเตอร์กลับเหมือนเดิม หน้าจอก็ถามว่าต้องการจะรีเซ็ตระบบหรือเปล่า แม่ก็กดตอบตกลงทันที แล้วโปรแกรมวันตายที่พระเจ้าตั้งล่วงหน้าไว้ ก็ได้ถูกลบล้างออกหมด นั่นก็เลยทำให้นะครับ มนุษย์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันทุกคนแล้วแล้วแม่ก็ได้จัดการเปลี่ยนฟิลเตอร์ท้องฟ้าให้เป็นดอกไม้สดใส เอียภูมิใจในตัวแม่มากๆ แม่ยังตั้งค่าให้โลกหายร้อนด้วย ผู้คนมีแรงโน้มถ่วงไปได้ทุกที่ และผู้ชายก็สามารถตั้งท้องแทนผู้หญิงได้ ส่วนวิกเตอร์ก็ได้กลายเป็นคนดัง จากการตีพิมพ์พระคัมภีร์ แต่ที่พีคก็คือมันเป็นรูปภาพทั้งหมด เพราะว่าเขาเขียนไม่เก่ง และสุดท้ายนะครับ พระเจ้าก็ได้กลายเป็นคนงานประกอบเครื่องซักผ้า เขายังหวังลมๆแล้งๆว่าจะได้กลับไปดินแดนของตัวเอง แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้แม้จะใช้ความเชื่อเก่าแก่เช่นพระเจ้า พระเยซูและศาสนาเป็นตัวดำเนินเรื่อง แต่แก่นสำคัญก็คือความรักและความศรัทธาของมนุษย์ ซึ่งเป็นหัวใจหลักไม่เฉพาะในศาสนาคริสต์เท่านั้นนะครับ หนังยังสะท้อนให้เห็นว่าหากเรารู้ว่าเราจะตายจริงๆ บางทีเราอาจจะไม่ต้องการอะไรเลอเลิศเลยก็ได้ บางครั้งเราอาจต้องการเพียงสิ่งเล็กน้อย ที่ยืนบนพื้นฐานของความรักความเข้าใจเท่านั้นเอง อย่างที่มีคนเคยบอกเอาไว้ ว่าให้ใช้ชีวิตเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย ใจดีต่อกัน แล้วเราจะมีความสุขมากขึ้น แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.1 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ